วิธีวิธีก้มแบบนี้นะเก่ง โอ้ย มันหงำทอง ภาษีว่าอีกละภาษีว่า อย่างกับมลพิษอีกละ มันเป็นเรื่องธรรมดา
ระเบิดรู้มันเป็นจังไหน
เอียงก่อ
ตำระเบิดรู้มันเป็นจังไหน
อยากรู้ก็สั่งสิคะลูก มันอธิบายไม่ไหวดอกลูกเพราะมันเยอะมันหลายอย่างนะลูกอยากรู้สั่งแล้วก็มาพีเบิงแต่ละอย่างมันมีอย่างแน่
ว้า สิว่าได้สั่งผู้ละจานซื้อสะสมตำน่ะ
บอจานจานเดียวจ้า
ไปนั่งนู่นเถอะระเบิด
เซระเบิดรู้ระเบิดร้านอ่ะ รู้นะ
อุ้ยสวยเลยพ่อเนี่ย
ล่าสุด
เนอะ
เนี่ยฉันยิ้มแบบแล้ว
แม่
หวานลายหวาน
เนี่ย
แม่แห่งวาน
ลาย ว่าโตมาก
คนคนแห่งวานแม่บ่สวยอยู่เหมือนจะสวยแต่ไม่สวยสันว่า
สวยค่ะ
เสี่ยวยังมาสวยเนาะสูงหกสิบปีแล้วเนาะแต่แต่พวกเธอสิบกว่าปีสวยก็ยังผู้หายก็แม่อยู่
ผู้ใดว่า
ว่าได้สร้างเป็นดอกค่ามือเนี่ย
อีหลี
ฉันว่าน่ะ
บัก บักอีหยังวะ
แม่มีมีลวกบ่
บักอีหยังวะ
อืมเอาละ
บักอีหยังเนาะ
บักยังอี
ปีปีอีหยังวะ ปียะยะอีหยังนี่ล่ะมันว่าแม่
เขาต้องจัดมันแม่
เลิศหลายคุณแม่
จัดแล้วค่ะ
นี่
นี่
ตายไปค้าปากแม่เลยนะคะ
นานฉันว่าแล้ว
แม่ด่าคนตายมาสามคนแล้วดิ
ว้าย เป็นใจแล้วนะแล้วก็ใจไหล
ว่าด่าลูกดอกจ้าแม่บ่เคยด่าพวกลูกดอกพวกลูกน่ะมันสวยก็แม่อีกเนาะ จ้าตำปะเอ้าบ่กล้าเอาระเบิดเลยตัวนี้
บ่กล้าย่าน
ไม่เอามีลวกสองด้วยค่ะ
ได้จ้าญาติยังแม่ถามเน่
ย่านมันระเบิดรู้
<laughs> พวกเธอกะพวกเธอไปพวกเธอกะไปขยิบมันไว้ตัว
เขามีไปเดียว
เนี่ย
เขามีบ่ทันแล้ว
เขามีกับโบยูแม่รุ่นเนี่ย
เพราะมันลวงแล้วเป็นว่า
เราเบิ่งจากเชฟบ้า
มา
อะไร
เบิ่งแต่บันไทยเลยแม่
เนาะ บันทาย
อะไร
บันทายบันทายเธอเนี่ยผู้ชายเห็นเขาชอบนะคะ
เขาเวิร์กดี
มีผัวมามาสิบ
เออ
ขนาด
คน
เชฟบะ
นี่
เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้า
นี่
เอวยี่สิบแปดแตะสามสิบห้าจ้า อามาอัตนะหึง อะไรเนี่ยตำสองเลยเหรอ ตำป่าสองนะ เอาก็มาแยกกันอันนึงตำระเบิดตัวเนาะ
เอาระเบิด
เออระเบิดหนึ่งตำป่าสอง
ค่ะ
ไปขยิบไว้ก็ได้ลูก
ค่ะ
ไม่จะสิรู้ว่าระเบิดคืออีหยัง
โอเค
ห้ามแม่ตัวนั้น ตำลาปู ลาปูลอนกุลนะคะ ลำตุ้มลาปูค่ะ
ลำตุ้มลาปู
นั่นเห็นบ่เพิ่นเว้าได้อยู่เก่ง เพราะว่าไว้วัยรุ่นซุมื้อนี้เว้าได้ได้เก่ง บ่ยอมแพ้นะคะ เลิศปะ เธอเธอเว้าได้จากคน
เลิศบูดเลิศบูด
เอามาเลยตรา เลิศปาดได้กันเลยนะจ๊ะลูกสาวได้กันเลยนะจ๊ะเราพูดภาษา
เลยปุยลำตู
มาเลยตราหามาตนหนเลย ปาดเก่งเขาเว้าได้เก่งเนาะ วัยรุ่นทุกวันนี้เขาพูดได้นะคะ กระเทยกินบ่ลงค่ะเพราะว่าเฮานี่เก่งกว่ากระเทยอีกนะคะ
เขาก็ต้องเขาต้องมาตายไหมแม่
ข้าจากกระเทยด่าพวกเธอพวกเธอบรูจากมันบอพวกเธอต้องมีความรู้นะคะ เลิศ
เฮ้ยหลายก็เลยบอกเลย
อืมมึงด่ากูบ่ได้นะกูหูจักเบิดเป็นบอ
เคยเรียกเขาแม่อยู่น่ะ
ฮะ อ่ะเลิศจ้า ชนะเลิศที่สุดจ้ะ เราต้องรู้ภาษาหมดนะจ๊ะ
เพจเก่งนะลูก บอสเก่ง
เอา พวกเธอเบิ่งเพจได้สนะ
ดูบ้างในติ๊กต็อกแม่แม่
กับเพจเดียวกันนั่นแหละ ก็บอสเก่งนั่นแหละ แต่ว่าอยู่อยู่ใน ติ๊กต็อกเก่งธนพัฒน์ไม่ใช่เหรอเออ
เก่งธนพัฒน์ก็ได้
เอาจับทัพพีกับบ่ถือเขานี่ <coughs> สะบักน้ำลาย <coughs>
เอวเจ็บแน่เลย
แม่
อันนั้นมันจะโดดเลยได้ลูก
แม่คือมาใส่ชุดอินเตอร์เดีย
เอาสู่แต่ละหมื่นบ่คือกันเนาะความอยากความง่ายบ่คือกันได้ลูกจ๋า วันนี้น่ะ วันนี้ลูกน้องไม่มาก็เลยไม่มีเวลา
ยังมีไปใส่ด้วย อินเตอร์เดีย
ลูกน้องมาแม่แล้วไม่เต้า
ฝ้าวจ้ะ <laughs> ลูกๆกับพ่อปันกันกับแม่เนาะ ลูกพี่บ้าพระแม่หีเคี้ยวตัวนี้ ลูกพี่บ้าพระแม่หีเคี้ยวเนาะสุมือเนี่ย
ใครไม่ใส่โน
ร้านแม่หอยมีแต่ของใหญ่ๆนะจ๊ะ ร้านเรา ร้านเรามีแต่ของใหญ่ๆค่ะ
แม่คิดว่าใส่นมแก้วเดียว
ล่าสุดมีบัวค่ะ
แม่คิดว่าใส่นมแก้วเดียว
เอาเดี๋ยว
ไม่ได้ เอามาอาจารย์
ลีบูลีฮูโร
พูดอ่ะพูดเบาได้เบิดได้เก่ง เออพูดอ่ะ
อันนี้มันต้องฉันจับมันไม่ค่อย
มีอันนี้งามสุดๆค่ะ
ว้า โบนี่ต้องเป็น
<laughs> ลูกลูกสาวมาลานเขาอันเฮฮาปาร์ตี้ค่ะไม่ต้องเหงานะคะ
ไม่ต้องเหงา
เหงาไม่ได้ค่ะมาร้านเราเหงาไม่ได้ค่ะ
อันนี้เหมาะกับมึง
เหมาะอยู่เพราะว่าเป็นคนเกาหลี
ฉะนั้นเลิศนะลูกสาวเอาจะมาเอาอะไรอีกเนี่ย ก็เสิร์ฟนะ น้อยๆอันนี้น้อยๆแห้งอันนั่นก็มูแม่นปะ เอาถอดจื้อบ่ผักไม่กินนั่นน่ะ อยู่อันไม่หมอนะ มากี่คนคะเนี่ยสี่คนเนาะ เวลาก็จะนอนสบายใช่ปะ
โอ้ยเวลาเดียวมันไม่พออ้วนหรอกลูก อย่าไปบังคับตัวเองขนาดนั้น
ผู้ใดย่านอ้วน
เวลาเดียวเอง
เนี่ยพอ
ไม่กินโอเลี้ยงบอสเก่งไหมคุยไม่ได้นะ
อันนี้เอาไปให้ลูกค้าที่เขาเจ้าหาจานใส่เอาเด้อ
เอาแม่ที่ช่วยให้อย่างมึงบัตรประชาชนแม่บอก
เมนะเราเถ่าก็เมพุ่น
นี่ตำ
แล้วไม่ได้เฮ็ดหยังเราอยู่ซื่อๆอยู่บ้านเราแล้วมีแต่ผัวเฮ็ดให้กิน แล้วสวยหลายผัวแล้วเลยประคบประงมแม่
เขาก็ต้องสวยคือแม่
จ้าอันนั้นนะคะลูกช้อนอยู่ที่นั่นนะคะ